เดี๋ยว
เอาโซ่ผมอ่ะ
จังหวะเมื่อสักครู่ครับได้ลุ้นเลยขึ้นมายืนบนไม้3ท่อนแบบ หลบออกมาจากต้นไม้แล้วแต่ก็ยังขยับต่อไม่ได้เพราะว่า ไม้ที่จำกัดนะครับในส่วนของรถขุด Sumitomo SH 210 F6 ทีมงานเพชรลดานะครับ ทีมงานของ จามอส11จาก อรัญญประเทศสระแก้ว ที่มาจมอยู่ที่ บ้านปากช่องตำบลสนามชัยอำเภอสตึกบุรีรัมย์ ไม้ไม่พอครับเหลือแค่4ท่อน ให้กับทางหน่วยกู้ภัยครับซานี่ SY 205C บรรยากาศยามดึกยามมืด รถหน่วยกู้ภัยนี่ก็ไม่มีไฟ เดี๋ยวจะไปเอาไม้เพิ่ม แต่ว่าการไปเอาไม้เพิ่มเนี่ย ต้องเอาเทรลเลอร์ไปใส่ ซึ่งรถเทรลเลอร์ก็ติดหล่มอยู่เหมือนกันเนี่ย ติดหล่มอยู่ ต้อง เอารถแมคโครออกมาเพื่อ มาดึงรถเทรลเลอร์ขึ้นเพื่อไปเอาไม้ กลางดึก ไม้ที่ว่าที่จะไปเอาก็อยู่ในหมู่บ้านครับเป็น ไม้ที่ทางทีมงานเสี่ยวานะครับเสี่ยวาเจ๊ปูเนี่ย เขามีสต็อกอยู่ ซึ่งก็จะเป็นต้นตาลอย่างดีประมาณ 7-8 ท่อนด้วยกัน เหมาะสำหรับ ช่วยรถติดหล่มเพราะว่า ทางทีมงานเสี่ยวาเนี่ยเขาก็ เก็บไม้มาจากการไปกู้รถของตัวเองติดหล่มเหมือนกันครับก็เก็บมาไว้สำรองเผื่อมีเหตุฉุกเฉิน และก็แน่นอนอ่ะ ทีมงานจ่ามอส ก็มามีเหตุฉุกเฉินอยู่ที่นี่ เอาไม้เข้ามา7ท่อน เอาลงไปให้พี่โม่ยืนเหยียบ3ท่อน หน่วยกู้ภัย4ท่อน ใช้เดินก็ไม่พอ ที่จะเอาพี่โม่ขึ้น ถ้าเอา4ท่อนนี้ลงไปให้พี่โม่แบ่งไปท่อนหนึ่งฝั่งนี้ก็จะเหลือ3แค่ยืน พื้นที่ก็อันตรายอาจจะ มีเหตุ สุดวิสัยได้ มองไม่เห็นแล้วต้องลงมาดูแล้ว เสียอัน ทางฝั่งของหน่วยกู้ภัย มาส่องไฟให้เพื่อที่จะเดินออกมา เพื่อดึงรถ เทรลเลอร์ ให้กำลังใจครับ ยามดึกยามมืด น่าจะเอากันอย่างนี้เลยใช่ไหม ดันกันเลย เอาอย่างนี้เลยบ่
เดี๋ยว มาทางนี้เอง มานี่เอง ดึงกลับไปคืนก่อนดึงกลับไปคืนก่อน
ดันดึงเข้าตัวก่อนดัน
ดึงเข้าตัวก่อน
ดึงเข้าตัวดึงเข้าตัว
ดึงเข้าตัวมานิดนึง
พอ สวิงไปสวิงไปหาเก๋ง อีก พอไหมอีกนิดนึงอีกนิดนึง พอ ยืดออกไปยืดออกไป ยืดไป ได้ไหม โอ้หลุด มันนิดเดียว มันนิดเดียว แมคโครก็จะจมแล้วทีนี้ ไปอีกไปอีกพอ แมคโครยังจะจมเลยครับ นับภาษาอะไรกับล้อยาง
มันอยู่ตัวนี้แหละเอา มาเนี่ยของโซ่ เลย
อั
เนี่ยไม้มันลง
นมันลงแล้วเนี่ยอัน
ไม่เป็นไรไม้มันอยู่นี่แล้ว ฮะ
ผมกลัวคันนี้มันจะลงกี่คัน
ไม่อันนั้นเหยียบไม้แล้ว
ตอนนี้เหยียบไม้อยู่1 2
สอง หรือจะเอาเหยียบ
งานจะเข้าแล้ว นี่ขนาดอยู่บนไม้นะเนี่ย แล้วไม้เนี่ยมีจำกัดด้วย ไอ้ที่เหยียบอยู่นะ3 ท่อนแล้วข้างหน้าอีกท่อนหนึ่ง เอาขึ้นมา ขาดลงทั้งไม้เลยครับตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ลดลงจากไม้ไม่ได้เลย เทรลเลอร์นี่ก็จมหนัก นะครับล้อหน้า ล้อหลังทั้งแถบเลย ติด รถแมคโครก็ไม่มีไฟทีนี้ กลัวแต่ถ้าออกมาแล้วเนี่ยจะกลับเข้าไปดึงพี่โม่เนี่ยจะลำบากครับ เพราะว่าพื้นที่มันเละ ไปรอยเดิมเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูง สู้ๆเสียอันสู้ๆ ไฟนี้อาศัยไฟรถครับอาศัยไฟรถกระบะ ส่องให้ ยังไง <laughs> เอายังไง อยู่ในตำแหน่งปลอดภัยแล้วก็ ลงจากไม้แล้วครับ ลงจากไม้แล้ว ออกมาได้นะครับเดี๋ยวมาดึงข้างหลัง ก็จะมืดหน่อยเด้อ มืดหน่อยแล้วก็อยู่ใกล้ไม่ค่อยได้นะครับมันมองกันไม่เห็น เกี่ยวบันไดครับ เกี่ยวบันไดดึงเลย โอ้ เรียบร้อยโซ่ขาด
เข้ามายังไง
ปรับแผนมาเกี่ยวสลิงครับอ้าวดึง เรียบร้อยครับขาด สลิง ถอยถอยถอย เลยเลย ถอยมาถอยมา ถอยถอย ถอยเลยถอยเลย ก็
ไปไปไป เลย เลยแรงเลย แรงเลยแรงเลย
ตรงมาก่อนตรงมาก่อน ตรงมาก่อน ตรงมาก่อนตรงมา โอ้ยเฉียดนิดเดียว <laughs> เอาหักเลยหัก หักเลย ต้นไม้ โอ้โหดเนี่ยเดี๋ยวให้เอากระบะออกก่อน ตั้งลำได้ครับก็เดี๋ยวออก เดี๋ยวไปเอาไม้เลย โอเค